ครับผม ตอนนี้ผมมาเมืองยองนะ มาเมืองยองนี่ มาดูความหลากหลายเกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมประเพณี วันนี้ผมเข้ามาอีกวัดหนึ่งนะผม วัดตรงนี้นี่ผมเคยเข้ามาครั้งหนึ่งนะ แล้ววันนี้เห็นเขาว่าพอดีผ่านมามาแวะถ่ายนะ แล้วก็อลังการงานสร้างนะผม ผมจำได้ตอนที่เขาฉลองกันมาผมมาอยู่ แต่ไม่เคยเข้าไปด้านในนะ วัดบ้านหุน วัดนี้วัดบ้านหุนใหญ่ เดี๋ยวให้ดู วัดบ้านหุนนี่ก็ติดริมทางผม ติดริมทางแล้วก็ติดทุ่งนา มีพระธาตุครับผม แล้วก็มีพระธาตุ เรียกว่าสวยนะครับผม บริเวณวัดเขากว้าง บริเวณวัดเขากว้างนะ ตรงนี้วัดบ้านหุน เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูด้านในวิหารของเขานะ พอดีเห็นว่าพระท่านเจ้าอาวาสเขาอยู่นะ เพราะบางวัดนี่ที่เราไปนี่เขาจะปิดประตูกันหมด สาเหตุก็เพราะว่าบางวัดนี่เขากลัววัวควายเข้านะ บางที่นี่แทบจะเข้าไม่ได้นะผม เพราะว่าช่วงนี้เขาปิดประตูกัน ถ้าเจ้าอาวาสเขาอยู่นี่ โอเค เข้าไปได้อยู่ ดูบรรยากาศ 7ชั้น เรียกว่าทรงศาลาหลังคา 7ชั้นนะ วัดที่ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน ตอนนี้ถ่ายด้านนอกก่อน วิหารพระธาตุ วัดบ้านหุนใจ ครั้งที่สองที่มาตรงนี้นะ ครั้งแรกเคยมาอยู่นานละ ครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินมาดู ตรงนี้รูปทรงน่าจะเป็นอุโบสถแปดเหลี่ยม สวยนะผม แต่ยังไม่เสร็จนะ กำลังเริ่มสร้างวัดบ้านหุนใหญ่ ร่มเย็นอยู่ เข้ามาดูกันนะ ศาสนสถานที่เมืองยองนี่ เดี๋ยวนี้ก็บางวัดก็สร้างหลากหลายนะผม สร้างวัดมั่ง สร้างอุโบสถมั่ง สร้างศาลามั่งนะ ตรงนี้อุโบสถก็รูปทรง
อันนี้ทรงเดียว
อันนี้ทรงเดียวเนาะ
ทั้งเมืองยองบ่มีใผเหมือนเลย
บ่มีใผเหมือนกะ โอ้ ครับผม สไตล์นี่ เก้าเหลี่ยมเหรอ แปดเหลี่ยมเหรอ
แปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยมเนาะ รูปทรงอุโบสถแปดเหลี่ยมนะ ถ้านึกถึงแปดเหลี่ยมนี่ต้องเจียงเจิงนะ โบราณของไทยจริงๆ แต่ตอนนี้เป็นสไตล์ใหม่นะ แบบศิลปะร่วมสมัย สมัยใหม่นะ อุโบสถนะผม อีกไม่นานคงจะเสร็จนะ คาดว่านะผม ก็ถ้ามาเมืองยองก็ต้องมาดูตรงนี้ เห็นว่าจะมีที่เดียวในเมืองยองเนาะ
ครับ
ครับผม น่าจะนะ วัดบ้านหุน อุโบสถบ้านหุน ครับผม ผมพาเข้ามาชมนะ ในวิหาร หรือว่าพระประธานที่วัดบ้านหุนนี่ครับผม ครั้งแรกที่ผมเข้ามานะ ผมก็ตะลึงเหมือนกัน เพราะว่าพระพุทธรูปเขาใหญ่นะผม ใหญ่นี่ว่ากันว่าเป็นรองจากวัดหัวข่วงนะ สวยนะผม เป็นสไตล์ศิลปะแบบของไทลื้อเมืองยองปั้นจริงๆ นะ เขาว่าเป็นศิลปะแบบไทลื้อเมืองยองจริง สวยนะผม ก็วัดบ้านหุนใจเมืองยอง วัดใหญ่นะผม วัดนี้ถือว่าใหญ่นะ อลังการอยู่ สวย ดูรูปแบบเขา ผมตอนที่เขาฉลองผมมาแล้วก็นานไม่เคยเข้ามาครั้งแรกที่เคยเข้ามาวันนี้ ขออนุญาตท่านเจ้าวาดเขาเข้ามาดูด้านในครับผม ผ่านไปผ่านมา สวยนะ รูปแบบ ศิลปะไทยลื้อผสมนะผมแต่ละที่ก็จะคล้ายๆผสมร่วมสมัยนะจะเป็นแบบไทยลื้อดั้งเดิมจริงๆก็คงไม่มี พวกดินของดินขอแล้วก็นี่ไม่มีแล้วผมเป็นร่วมสมัยเป็นกระเบื้องสมัยใหม่นะ แต่ว่าเสานี่เป็นเสาใหม่อยู่เนาะ
ช่องสมัย
เสาที่เสาใหม่อยู่วะ
ครับ
โอ้เสาไม้อยู่ครับผม ไม่ใช่ยังเสานี่เป็นเสาไม้อยู่ดูกัน
สมัย
เสาไม้นะผม สูงอลังการงานสร้างสูงนะผมวัดบ้านหุน ก็ไม่ไกลจากในตัวเมืองเมืองยองเท่าไหร่นะถ้าว่าเห็นว่ากันว่านี่วัดนี้นี่ ถ้าคณะทางไทยเข้ามานี่เขามีส่วนบางส่วนก็มา เยี่ยมชมที่วัดแห่งนี้นะผมพระพุทธรูปนี่ ศิลปะเชิงช่างไทยลื้อดั้งเดิม ดั้งเดิมจริงๆนะผม
ออกจากตัวเมืองมาสัก2 กิโล
ประมาณ5 กิโลเนาะ
สอง
2 กิโลวะ
ครับ
เพราะว่าออกจากตัวเมืองยองมานี่ประมาณ2 กิโลนะครับผมเพราะว่าแถวๆนี้ก็ถือว่าอยู่ในเวียงอยู่นะเดี๋ยวดูบรรยากาศ วัดบ้านหุน สวยสวยสวย เสาก็เสาไม้โบราณเป็นศิลปะร่วมสมัยสมัยใหม่นะแต่ว่าเป็นสมัยใหม่ที่ บางวัดก็ ผสมผสานนะผมบางวัดที่เสานี่จะเป็นเสาปูนเสาเหล็กนะแต่ตัวนี้เป็นเสาไม้นะ เสาไม้ ฐาน เสาไม้นะผมถือว่าใช้ได้แต่ผมสวย ตุงชาวไทยลื้อ สวยนะครับผม ครั้งแรกนะที่ผมเข้ามาตรงนี้นะแล้วก็ ตรงนี้รายชื่อ ก็จะมีรายชื่อภาษา ตัวเมืองตัวธรรมท้องถิ่นของเขา วัดบ้านหุนเมืองยอง บ้านหุนใจเมืองยองมีโอกาสเข้ามาท่องเที่ยวดูนะครับผม ผมก็อย่างที่ว่านั่นนะบางที่ถ้าไม่แนะนำไม่บอกไม่ทราบนะผมก็ครั้งแรกเข้ามา ถ้ามาแล้วก็จริงๆแล้วบางคนที่เที่ยวมีที่ไหนมั่งที่ วัดเมืองยองมีหลายวัดอยู่นะบางวัดก็โอเคอยู่บางวัดก็เพิ่งสร้างบางวัดเพิ่งบูรณะนะ แต่ตอนนี้นะศิลปะเชิงสร้างปูนปั้นพระพุทธรูปนี่ใหญ่รองจากวัดหัวโขงนะแบบของไทยลื้อจริงๆนะผม สวย ครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะ ครับผม ดูบริเวณด้านนอกนะ ก็อย่างที่ว่านะผม วัดนี้สวยนะ พระธาตุเขา วัดบ้านหุนเมืองยองนะ แล้วก็ติดถนนนะผม ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่ ติดถนน บริเวณวัดก็กว้าง กว้างโล่งสูงใหญ่นะผม มีโอกาสก็มาเที่ยวชมในนี้ สล่าพามาแอ่วเมืองยอง
แล้วก็ชี้มาว่าเหลือนี่
ครับผม วัดบ้านหุนใจนะ มาช่วงนี้นะ ฤดูฝนนะผมจะเงียบนะ สวยกว้างอยู่ หลังคาวิหารเจ็ดชั้น ดูอลังการงานสร้าง เขาว่าที่อื่นนี่ห้าชั้น ที่นี่เจ็ดชั้นนะ จะใหญ่สูงนะ ก็อยู่ที่เป็นงานของศาลาสร้างที่แบบสไตล์ของไทลื้อเมืองยองนะผม วิหารวัดบ้านหุน พระธาตุของเขา ครับผม เมืองยองนะฮะ สไตล์วิถีเมืองยอง งัวควายนะ เป็นเรื่องปกติ ต้องหลีก ต้องแบบไล่ด้วยนะครับผม ก็แต่ละถนนแต่ละหมู่บ้านก็จะมีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะผม ในแบบวิถีเนี่ยเมืองยองของจริงๆนะผม ตอนนี้ผมแต่อยู่แถวบ้านหุนนะ มืดฟ้ามัวฝนมาละ หน้าฝน ฝนน่าจะตก ตอนนี้อยู่บ้านหุน ไปที่บ้าน เยี่ยมชมที่วัดบ้านหุนมานะ เดี๋ยวมีโอกาสจะได้นำเสนออย่างอื่นต่อ